สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ท่านผู้ชมนั้นคิดว่าฮีโร่ DC ตัวไหนเนี่ยห่วยที่สุดครับผมเรามาฟังคำตอบของท่านผู้ชมกันเลยดีกว่า ว่าเขาคิดว่าตัวไหนนั้นห่วยที่สุดกัน มาเริ่มกันเลยครับ ประชาชนสิครับวันๆแม่งไม่ทำอะไรเลยเผ่นอย่างเดียว ก็จริงนะครับ แต่ผมถามว่าฮีโร่ตัวไหนห่วยสุด ไม่ใช่ใครในเรื่องห่วยสุด อย่างนั้นกูบอกว่ามดในเรื่องห่วยสุดก็ได้เว้ยไม่ทำอะไรเลยจู่ๆเกิดมาแล้วก็ตายไปอะไรแบบนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับมาต่อกันเลยดีกว่า The Flash ครับผมตัดขามันก็จบ โอเคตรรกะนี้ใช้ไม่ได้เว้ย มึงบอกว่าฮีโร่ทุกตัวไร้พลังเนี่ยมันก็ห่วยทุกตัวแหละครับตรรกะนี้ไม่ work กูพูดตรงๆ ต่อกันเลย นี่ก็เหมือนกันครับผมคืออะไรอ่ะ คือมึงคิดด้วยอะไรวะ Green Lantern ไม่มีแหวนก็เป็นไก่เลย คือซูเปอร์แมนไม่มีพลังก็ห่วย แบทแมนไม่มีพลังก็ห่วย ฮีโร่ทุกตัวแม่งไม่มีพลังก็ห่วยเว้ย กูพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นขอร้องเถอะอย่าเอาตรรกะแบบนี้มาคิด มันใช้ไม่ได้เว้ย มันไม่ถูกต้อง แต่ด้วยความพูดตรงๆเลยเนี่ย ไอ้ตรรกะที่คิดแบบเหี้ยๆอย่างนี้นะครับ มันยังดีกว่าตรรกะนี้ครับผม อันนี้คือมึงแบบเปิดตัวมาแรงมากอะทุกตัวใน DC เนี่ยกากหมดมาเวลดีกว่าหมดครับผม คือมึงเป็นติ่งมาเวลใช่ไหมมึงเลยคิดแบบนี้ แต่ก็เอาเถอะขำๆอย่าคิดมากนะครับ ด่าไปก็ขำๆอย่าคิดมากแล้วกัน เออ อันนี้ค่อยแบบมีสาระหน่อย Color Kid ครับผม ไอตัวละครนี้เนี่ย แม่งทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเปลี่ยนสีสิ่งของต่างๆครับผม ยิงลำแสงเปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนกระเป๋าตังค์จากสีเหลืองเป็นสีฟ้าอะไรแบบนี้ พลังแม่งก็ห่วยจริงๆอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้นี่ก็ห่วยพอกันครับ Calendar Man อันนี้มนุษย์ปฏิทินครับผม ก็มีแค่นั้นแหละตามชื่อมนุษย์ปฏิทิน มีปฏิทินอยู่บนตัวมันก็แค่นั้นเอง คือกูก็ไม่เข้าใจคนเขียนเหมือนกันนะว่าเขาจะเขียนตัวพวกนี้ไม่ทำไมแบบพลังเปลี่ยนสีของพลังเป็นมนุษย์ปฏิทิน อะไรวะ กูไม่เข้าใจ มาต่อกันเลยดีกว่าครับ คนนี้ผมว่าเขาอาจจะงงๆคอนเซปต์เล็กน้อยนะครับผมเขาบอกว่า Booster Gold ครับ พลังของมันคือแบบท่องเวลาได้อะไรแบบนี้ แล้วก็เขียนมาว่าเขาโกงสัสๆแล้วโกงมันห่วยตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่ในหมวดที่แบบเก่งสัตว์อะไรแบบนี้สิ อันนี้มาเขียนว่าโกงสัสๆแต่อยู่ในคำถามที่แปลว่าฮีโร่ตัวไหนห่วยที่สุด มึงอ่านคำถามผิดหรือเปล่า คนนี้นี่ตอนแรกอ่านก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่อ่านไปอ่านมานี่มันแอบคิดลึกว่ะอะตอมครับทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขยายแล้วก็หด คือขยายแล้วก็หดนี่หมายถึงอะไร ช่วยแบบ mention ให้มันชัดเจนกว่านี้ได้ปะไม่งั้นกูคิดลึกอะกูพูดตรงๆ คนนี้นี่แบบอะไรวะเหยียดคนเตี้ยเพนกวินครับเพราะมันตัวเตี้ย เตี้ยจนน่าเกลียดแบบอุบาทสถุน คือคนเตี้ยผิดเหรอวะ สงสารเขาหน่อยเถอะสงสารเขาหน่อย คนต่อไปนะครับผมต้องแบบพูดคำนี้เลยอะอย่างนี้ก็ได้เหรอ มึงมาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เขาบอกว่าซูเปอร์แมนครับเพราะหล่อเกินไป คือแบบอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะ พูดได้คำเดียว ส่วนคนนี้นะครับผมสุดยอดมากๆครับ เขาอยากได้เนยสีทองครับผม Butter Gold นะครับ Butter Gold โอ้โห มาเป็นเนยแล้วใช่ไหมถุยเขาหมายถึง Booster Gold หรือเปล่า เอาเถอะ มึงเขียนผิดก็แล้วกันนะกูแก้ให้ ส่วนคนนี้นี่ฮีโร่ตัวโปรดนะครับผมฮีโร่ในวัยเด็กอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับ แต่ทว่าเราจะบอกอะไรกันให้นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับผมใน DC ก็มีฮีโร่ที่ชื่อว่าอุลตร้าแมนเช่นกัน แต่จริงๆเนี่ยมันน่าจะอ่านว่าอัลตร้าแมนนะครับผม โดยเจ้าอัลตร้าแมนตัวนี้นะครับเป็นซูเปอร์แมนจาก Earth 3นั่นเอง เขาคนนี้เป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันแบบตัวร้าย อยู่ในทีม Crime Syndicate นั่นเอง ท่านผู้ชมนั้นจะได้รับรู้เรื่องราวของเขาใน Event Forever Evil นั่นเอง ขอบอกกันเลยนะครับ อีเวนต์นี้นั้นก็สนุกไม่แพ้ Injustice เช่นกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงถ้า Justice League นั้นต้องมาเจอกับ Crime Syndicate ท่านผู้ชมนั้นก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมจะมาในอีกไม่นานนี้ และโอ้โหคนนี้นะครับผมรอคำตอบนี้มานานเหลือเกิน Arm for Off นั่นเองนะครับ คือไอตัวนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับผมถอดแขนตัวเองมาตีตีใส่คนอื่นได้ คือ what the fuck วะตรรกะคนเขียนมันคืออะไร ตัวละครที่ถอดแขนตัวเองมาตีคนอื่นได้ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าช่างเถอะครับ แล้ววันนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมนี่คือความคิดเห็นของชาว Comic World กันนั่นเอง ถ้าผมเผลอว่าใครไปพูดคำหยาบหรือพูดอะไรผิดพลาดไป ก็ขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเอาแค่ฮาๆนะครับพูดกันขำๆคือผมเป็นคนแบบด่าเก่งอยู่แล้วก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับผมและคำถามในครั้งต่อไปก็คือ ในตอนนี้นะครับช่องของเรานั้นดำเนินมาถึง 300,000 Subscribe กันแล้ว ผมนั้นก็เลยอยากถามท่านผู้ชมกันครับ ท่านผู้ชมนั้นตั้งแต่ดู Comic World มาเนี่ย ท่านผู้ชมนั้นชอบคลิปวิดีโอของ Comic World คลิปไหนที่สุดครับ ตอบกันมาเยอะๆนะครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ